นี่เป็นแอดมินจริงนะ
คนตาบอดบรรลุธรรมได้ไหมเอาทำไมจะบรรลุไม่ได้ล่ะได้เท่านั้นแหละ อาจารย์ทำไมคนทำดีแล้วโดนจับผิดสารพัด แต่บางคนทำไม่ดีกับส่งเสริมกันจัง โอ้ยมันก็เป็นเรื่องปกติมันก็มีทั้งสองมุมคนทำดีมีคนส่งเสริมก็มีเหมือนกูทำเนี่ยทุกวันนี้ก็มีคนส่งเสริมแต่มีคนจับผิดด้วยไหมก็มีคนจับผิดด้วยมันเป็นโลกธรรมมันเป็นของคู่กัน มึง จะให้ทุกคนมารักมึงมันเป็นไปได้ เหรอกูจะให้ทุกคนมารักกูเป็นไปได้เหรอเวลากูทำดีมันก็มีทั้งคนชมเชยยอรอสรรเสริญกับมีคนคอยจ้องจะซ้ำเติมหรือคอยจ้องจับผิดมันเป็นโลกธรรม มึงต้องเข้าใจโลกธรรม มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีความสุขย่อมมีความทุกข์ มีสรรเสริญย่อมมีนินทาเนี่ยความหมาย มันมีคนชมมึงก็ต้องมีคนเกลียดมึงมีคนสนับสนุนมึงก็ต้องมีคนจ้องจะล้มล้างมึงมันเป็นธรรมดาของโลก มึงจะไปฝืนธรรมดาของโลกทำไมหน้าที่มึงคือทำดีแล้วทำต่อไปไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะจ้องจับผิดถ้ามึงไม่มีอะไรให้เขาจับผิดยังไงมันก็จับผิดมึงไม่ได้ ไม่ต้องไปกลัว มึงจะไปกลัวทำไมถ้ามึงกลัวแสดงว่ามึงผิด มึงเลยกลัวคนจะจับมึงได้แต่ถ้ามึงไม่ได้ทำอะไรผิดใครก็จับต้องมึงไม่ได้ใครจะจับได้กูทำอะไรทุกวันนี้กูทำประโยชน์อย่างเดียวใครจะด่ากูจะบอกว่าคนจะได้เลิกตีเตียติไปเลยจากกูไม่สนใจอยากตีตีเลย เพราะอะไรกูทำประโยชน์กูไม่สนใจใครติเท่านั้นถ้าติเป็นประโยชน์กูจะรับฟังไว้แต่ถ้าติแล้วกูเสียประโยชน์คำว่าเสียประโยชน์คือเสียประโยชน์ต่อสิ่งที่กูทำอยู่จากเดิมกูทำประโยชน์ได้แต่มีคนติแต่พอเวลามากูยอมทำตามคนไม่ติแล้วกูทำประโยชน์ไม่ได้เลยกูทำประโยชน์ต่อไปแล้วปล่อยให้คนมันติดีกว่าเพราะอย่างน้อยแม้มีคนติกูก็ยังทำประโยชน์ได้กับคนมากมายที่ตกทุกข์ได้ยากทำไมกูจะไม่ทำกูทำดีกว่า
ครับได้แล้ว
ใช่หรือเปล่ากูยอมให้คนด่าทั้งโลกแต่กูทำประโยชน์ได้ทั้งโลกเช่นเดียวกันเอาสิ มันเสมอกันไหมล่ะมันเสมอกันน่ะ กูไม่ทำกูก็โดนด่าเรื่องอื่นอยู่ดีงั้นกูทำดีกว่ากูก็โดนด่าไปเลยเพราะกูไม่สนใจ กูสนใจเฉพาะประโยชน์ตรงหน้าใครอยากด่าทอต่อว่าตรงไหนเอาเลยจะเต็มที่เลยซัดมาด่ามาแต่หาจุดผิดกูให้เจอ ถ้าหาจุดผิดกูไม่เจอมันก็ทำอะไรกูไม่ได้แล้วกูต้องทนอะไรไหมไม่ต้องทนทุกวันนี้ใครด่ากูกูไม่ต้องทนหลายคนพยายามอาจารย์อดทนนะอาจารย์มีกำลังใจมากๆนะเป็นกำลังใจให้อาจารย์มาขอบคุณมากเลยอนุโมทนา แต่กูไม่รู้สึกอะไรไม่รู้สึกหมายถึงว่ากูไม่รู้สึกกูไม่ได้เสียกำลังใจกูไม่รู้สึกว่าหมดกำลังใจกูไม่รู้สึกกลัวใครกูไม่กลัวใครทั้งนั้น กูกลัวอย่างเดียวคือสันดานการกระทำความเลวความชั่วของตัวกูเอง กูกลัวกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตของตัวกูเองกูไม่กลัวของใครเพราะแต่ละคนใครทำกายวาจาใจทุจริตมันต้องเป็นผู้รับผลจากกายวาจาใจทุจริตของตัวมันเอง แต่กูมีหน้าที่ในการกลัวกายวาจาใจทุจริตของตัวเอง นี่คือสิ่งที่ตัวกูกลัวที่สุดคือกายวาจาใจทุจริตของตน กูไม่เคยกลัวใครใครจะด่าทอต่อว่าจะออกมาจะแบบโอ้โหเป็นคนที่มีอำนาจราชศักดิ์ในประเทศสามารถจัดการทุกคนได้กูไม่กลัว
ได้
กูไม่เคยกลัวต่อใครไม่เคยหวั่นเกรงต่อกิเลสตัณหาของใคร
หมีครับหมีหมี
สิ่งเดียวที่กลัวกลัวหวั่นเกรงคือกิเลสตัณหาของตัวเองนี่คือสิ่งที่กูควรกลัว ภัยเวรใดๆที่กูควรแก่การระมัดระวังกูไม่เคยระมัดระวังในภัยเวรภายนอกเลยกูระมัดระวังภัยเวรเดียวคือ
ได้ครับพี่ ครับ
ภัยเวรในใจของกูเอง คือภัยเวรจากราคะโทสะโมหะของตนนั่นคือสิ่งที่กูต้องระมัดระวังและระแวดระวังในการป้องกันภัยนี่คือสิ่งที่กูควรหวาดกลัว ดังนั้นสิ่งภายนอกไม่ได้เป็นปัจจัยต่อภายในของกูเลยแต่ภายในของกูเองนี่แหละจะเป็นปัจจัยในการทำลายกูลงได้ เพราะนั้นกูไม่เคยกลัวต่อใครกูไม่เคยกลัวต่อสิ่งใด กูจะทำแบบนี้ต่อไปไม่มีใครสามารถขวางไม่มีใครสามารถห้ามกูได้ถ้ากูยังไม่ทำอะไรผิด ถ้ากูทำผิดกูต้องยอมรับผลของการกระทำนั้นแต่ถ้ากูยังทำทุกอย่างถูกต้องตามหลักคำสอนพระเจ้ากูไม่ต้องรับผลของการกระทำนั้นผลเดียวคือมีแต่ดีท่าเดียวไม่มีเลวเลย กูไม่กลัว ใครจะว่ายังไงกูไม่กลัวเท่านั้นใครจะด่าอะไรจะดูขู่ขู่อาฆาตขู่เข็นขู่ขู่มาเลยกูไม่กลัว ไม่กลัวกลัวอย่างเดียวคือกิเลสในใจ สิ่งที่ ต้องแก้ไขแก้อย่างเดียวคือกิเลสในใจ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอย่างเดียวคือกิเลสในใจ แค่นั้น เพราะฉะนั้นกูไม่เคยกลัวพวกมึงไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยใจกูไม่เคยรู้สึกหวั่นกลัวต่อของพวกนี้เลย ไม่มีใครจะด่าใครจะใส่ร้ายป้ายสีใครจะขุดคุย ถ้าทุกอย่างกูยังถือความบริสุทธิ์ไว้ยังถือหลักฐานแห่งความบริสุทธิ์ไว้กูไม่กลัว แม้จะเปิดรับบริจาคในนามบุคคลก็ตามแม้จะมีคำคำนินทาว่าร้าย นินทาว่ากล่าวอะไรแค่ไหนก็ตาม ด่าเลยและเดี๋ยวกูจะเปิดรับบริจาคต่อไปด้วยในบัญชีส่วนบุคคลนี่แหละเพราะมันจำเป็นต้องใช้บัญชีบุคคล ยังไงก็ต้องใช้เพราะมันเอาไปทำประโยชน์ได้ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้มึงกูยังกูไม่สามารถทำอย่างอื่นได้นอกจากวิธีนี้ ในการที่จะทำได้ เอาบัญชีคนอื่นมามันก็ปะปนกับเงินคนอื่น อย่างเงี้ยเอาบัญชีมูลนิธิมามันก็ยังปะปนแต่ถ้าอันไหนมันไม่ปะปนเขาเปิดบัญชีแยกมาได้กูจะเอาบัญชีนั้นมา แล้วก็ต้องเป็นบัญชีที่กูต้องคุยกับเขาแล้วเขาต้องพร้อมเปิดเผย statement ถ้ากูจะช่วยเหลือใครไม่พร้อมเปิดเผย statement กูไม่ช่วย ก็ต้องคุยตกลงกันก่อนเพราะกูทำทุกอย่างไม่มีนอกไม่มีใน แล้วจะเอาบัญชีอะไรมาให้กูเอาเงินจากตรงนั้นไปหักค่าใช้จ่ายกู กูก็ไม่ให้ด้วย ทำไม่ได้เพราะ ที่กูทำกองบุญทุกอย่างมากูไม่เคยเอากองบุญเหล่านี้ไปหักค่าใช้จ่ายกูโอนตรงเข้าวัดวาอารามโดยตรง ฉะนั้นถ้าจะเอาเข้าไปแล้วไปมีการหักค่าใช้จ่ายส่วนใดส่วนหนึ่งออกจาก ไปดึงไปโอนออกก่อนในระหว่างที่กูกำลังทำบุญอยู่เฮ้ยเดี๋ยวมาอ้างข้ออ้างเฮ้ยกำลังจำเป็นต้องทำนะต้องโอนไปก่อนไม่มีเงินจ่ายกูไม่ทำ เพราะเวลาชี้แจงมันชี้แจงยากว่าเงินไปไหนเอาไปทำอะไรมันต้องหาหลักฐานอีกว่าเอาไปทำจริงไหม มันยากมันยากลำบากไปหมดกูจะบอกให้ กูไม่สนใครเท่านั้นแหละใครจะพูดก็พูดไปแต่เตือนก็รับฟังไว้แต่กูจะดูตามบริบทบางบริบทมันสามารถทำได้ก็ทำบางบริบททำไม่ได้ก็ต้องทำไม่ได้ ก็ในเมื่อกฎหมายมันให้ช่องไว้ว่าสามารถรับบริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์ได้สิบล้านต่อหนึ่งบัญชีโดยไม่ต้องเสียภาษีแค่กระทบยอดให้ตรงกันแล้วโอนตรงโอนเข้าเท่าไหร่ต้องออกเท่านั้นไปอยู่ในวัดวาอารามนั้นไปอยู่ในสถานที่นั้น ได้บัญชีละสิบล้านเป็นบัญชีบุคคล ไม่ต้องเสียภาษีเรียกว่าให้โดยเสน่หา ได้ถึงสิบล้านตามกฎหมายกำหนดก็มันให้ช่องไว้เราก็ทำได้เกินกว่านั้นอยากทำใช่ไหมจ่ายภาษีไปไม่อยากจ่ายภาษีอย่าให้เกิน ก็แค่นั้น แล้ววันระหว่างที่เราพยายามเนี่ยอย่างอาจารย์กำลังชี้แจงกำลังเนี่ยทำทองคำถวายใช่ไหม ยังไม่ได้โอนเข้าวัดนะชี้แจงก่อนนะ เงินสดตอนนี้ยังไม่ได้โอนเข้าวัดกำลังทำความเข้าใจอยู่ ว่าตอนเนี้ยที่แจ้งยอดไปเนี่ยท่านรับรู้รับทราบในบริบทไหนอันนี้เดี๋ยวขอปรึกษากันก่อนว่าเราจะโอนยอดนี้หรือจะต่อยอดให้จบอีกนิดนึงเพราะว่าไปคุยกับท่านไว้เนี่ย
น่าจะยอดนี้เลย
เราคุยกับท่านนะคือ อ่าท่านพูดเรื่องเจดีย์อะไรนะ
ได้ข้อสรุป
ทองหรือทองแดง
ได้ข้อสรุปแล้วครับ
ทองอ๋อฮะ
ได้ข้อสรุปแล้วครับ
ว่า
ท่านบอกว่าเออก็แล้วแต่ลูกหลานเลยนะ ถ้าลูกหลานไม่หนักใจ ถ้าโยมเมียไม่หนักใจ แต่ถ้าเกิดได้ก็จะดี
อ๋อโอเคตามนั้น
พี่หน่อยบอก
โอเคตามนั้น <laughs> โอเคโอเคงั้นก็ วันเกิด มุทิตาจิตวันเกิดหลวงพ่อ
ยี่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด